สวัสดีครับพี่ครับ ทางนี้พี่ ทางหน้าจอนี้เลย นี่ขอต้อนรับสู่ตู้บ่นหมอนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พี่มีเรื่องอะไรสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ หรือว่าอยากจะบ่นอะไรคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยบ่นมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบให้พี่เอง
คือเมื่อก่อนเนี่ย ผมเล่นกีฬาเตะฟุตบอลจนเกิดอุบัติเหตุหัวเข่าหลุดจนต้องได้ผ่าตัดหัวเข่า แต่ผมก็สงสัยว่าทำไมก่อนผ่าตัดเนี่ยคุณหมอต้องให้ผมงดสูบบุหรี่ด้วยครับทั้งๆที่ผมสูบบุหรี่ไปแล้วอ่ะมันก็เข้าไปในปอด ผมก็ไม่เห็นมันจะเกี่ยวอะไรกับหัวเข่าเลยนี่ครับ
พูดมีเหตุผลไม่ได้สูบด้วยเข่าซะหน่อยแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ เรื่องนี้เคยได้ยินเหมือนกัน อยากรู้ต้องถามคุณหมอครับ คุณหมอครับ สรุปแล้วยังไงครับเรื่องนี้
ฟังดูแล้วมันอาจจะห่างกันเยอะเลยนะครับ ดูดบุหรี่นะสูบบุหรี่เนี่ยเข้าทางปากนะแล้วก็ไปโผล่ที่ปอดเกี่ยวยังไงกับที่เข่านะครับอ่าหมอขออธิบายก่อนนะครับพอเวลาเราสูบบุหรี่เนี่ยนะมันมีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายหลายๆอย่างนะครับทั้งทำลายปอดด้วยนะครับทำให้เรามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งปอดนะแต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีผลต่อหลอดเลือดต่างๆในร่างกายนะครับดังนั้นเส้นเลือดเนี่ยมีอยู่ทุกที่ในร่างกายนะครับที่ที่เราผ่าตัดนะครับก็จะมีเส้นเลือดอยู่เหมือนกันนะครับการสูบบุหรี่เยอะๆนะทำให้แผลติดช้านะครับนะไม่ว่าจะเป็นการรักษาแบบไหนนะครับก็ยิ่งทำให้ มีความเสี่ยงได้และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งการผ่าตัดนะครับอาจจะต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจและดมยาสลบนะเพื่อควบคุมปวดระหว่างผ่าตัดการที่เราสูบบุหรี่เยอะๆนะครับทำให้ทางเดินหายใจเราเนี่ยไม่ค่อยดีนะคุณหมอวิสัญญีที่ดูแลเราระหว่างทำการผ่าตัดเนี่ยก็จะทำงานได้ลำบากมากขึ้นให้ออกซิเจนได้ยากนะครับมีหลอดลมตีบนะดังนั้นโอกาสที่จะเกิดปัญหาระหว่างการผ่าตัดและหลังผ่าตัดจะเยอะกว่าคนทั่วๆไปดังนั้นนะครับถ้าคุณคิดจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับควรจะต้องเลิกบุหรี่ตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยควรจะต้องเลิกบุหรี่ต่อเนื่องด้วยนะครับหรือจริงๆแล้วถ้าคุณไม่ได้มีการจะต้องผ่าตัดอะไรเนี่ยบุหรี่ก็เป็นสิ่งที่อันตรายต่อร่างกายนะครับควรจะเลิกตั้งแต่วันนี้นะครับ ชัดเจนไหมครับคุณโบ
อธิบายได้ชัดเจนมากครับคุณหมอครับบุหรี่เนี่ยโทษมันร้ายแรงมากๆ และมันส่งผลแบบนี้นั่นเองนะคุณหมอเขาถึงสั่งว่าอย่าสูบบุหรี่หรือว่าให้งดสูบบุหรี่ คุณพี่ไขข้อข้องใจแล้วนะครับ
เข้าใจแล้วครับ
โอเคครับ มีเรื่องอะไรสงสัยเข้ามาบ่นกันได้ในตู้บ่นหมอได้เลยนะครับ ไปเจอตู้บ่นหมอที่ไหนอยากบ่นเรื่องอะไรเชิญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคร
คัรับ
บ
ขอบคุณครับ
หวังว่าจะไขข้อข้องใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Rama Channel ด้วยนะครับ